รางวัลรายการเด็กดีเด่นผู้ให้เกียรติร่วมประกาศและมอบรางวัลคุณวิกกี้สุนิสาเจตและคุณจ้าจ๋าพริมรตา
และรางวัลละครเด็กและเยาวชนดีเด่นนะครับผู้ให้เกียรติมอบและผู้เชิญรางวัลครับคุณสุภีพงษ์พาณิชย์ผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาและส่งเสริมการขายธนาคารไทยพาณิชย์และคุณเก่งเดอะสตาร์ครับขอเชิญประกาศรางวัลครับ
รางวัลรายการเด็กดีเด่นได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับรายการการ์ตูนชุมชนนิมนต์ยิ้มโดยโฮมรันเอนเตอร์เทนเมนต์ทางช่องสามค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับลำดับต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลละครเด็กและเยาวชนดีเด่นค่ะ
รางวัลละครเด็กและเยาวชนดีเด่นได้แก่ ละครเรื่อง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์โดย Broadcast Thai Television ทางช่องสามค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ